สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการมา รีวิวตัวแว่นตาสมัยเก่านะครับผม อันนี้จะเป็น แว่นตา RayBan รุ่น CARAVAN นะครับ ดูจากความเก่าตัวกล่องไม่อยู่แล้ว เลยเอากล่องอันอื่นมาใส่แทน นี่นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นตั้งแต่สมัย คุณตาผมซื้อมาแล้ว ผมก็เอามาซ่อมบำรุงไปรอบหนึ่ง แล้วมันก็ ตรงซิลิโคนมันก็เหลืองอีกแล้วเรามาดู สภาพเบื้องต้นนะครับผม ตัว ตัวเลนเนี่ยเป็นกระจก เดี๋ยวนี้แว่น RayBan ส่วนใหญ่ที่ออกมาจะเป็น เป็นพลาสติกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นกระจก ตรงด้านบนนี่จะมี เขียนว่า RayBan ยู เอส เอ น่าจะเป็นรุ่นที่ผลิตในอเมริกานะครับผม ก่อนที่ บริษัทล็อกซาริก้าจะมาซื้อแล้วก็มาผลิตที่อิตาลี ตรงนี้ผมไม่แน่ใจ โอเค มาดูในส่วนของ ตัวแป้นจมูก อันนี้เคยเปลี่ยนไปรอบหนึ่ง มันสมัยนั้นมันแตก แต่ก็เปลี่ยนไปแล้วมันก็เหลืออีกรอบแล้ว ประมาณนี้ ส่วนตัวขาก็เหมือนกันครับ โดยที่ว่ามันเก่าแล้วแหละ มันจะมีพวก อะไรนะ คราบสนิมเขียว ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสเห็นไหม เห็นประมาณนี้ครับ มันเป็นมันเป็นคราบสนิมเขียวเนาะ ตรงนี้ก็เหลือง เหลืองหมดละ เพิ่งเปลี่ยนมา สามสี่ ปี แต่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ประมาณนี้ โดยรวมมีความหนัก ตัวผมคงไม่ได้ใส่ละ ก็อาจจะเก็บ เก็บรักษาเอาไว้ แต่ก็ดูคลาสสิกดีครับ ตัว ตัวเลนส์มันใหญ่ นี่ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ